อาณาจักร 1,200 ลิตรสุพรรษา เนื่องภิรมย์รวยอื้อกว่าตอนเล่นละคร อีกหนึ่งนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนชื่นชอบมากในอดีตนั่นคือ สาสุพรรษา เนื่องภิรมย์นักแสดงหญิงชาวไทยที่มีชื่อ เสียงจากภาพยนตร์ไทยเรื่องไผ่สีทอง และสามใบเถา จบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีนนทบุรี เข้าสู่วงการจากการนำของจีรวรรณ กัมปนาทแสนยากร ให้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่อง รอยลิขิต คู่กับอัมพาภูสิทธิ์ พอเจ แก่นเพชร และสุชาติ คงเจริญ เริ่มมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องที่2เตือนใจ และไผ่สีทอง โดยมักได้แสดงประกบคู่กับอัมพาภูสิทธิ์ จนนักข่าวมักเรียกว่า นางเอกฝาแฝดสุพรรษา มีชื่อเสียงสูงสุดในช่วงพุทธศักราช 2523 ร่วมกับอัมพาภูสิทธิ์และนวรัตน์ ยุคตนัน ในบทสามพี่น้อง ในสามใบเถาสุพรรษา เนื่องภิรมย์ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม รางวัลสุพรรณหงส์ทองคำ ครั้งที่ 3 ประจำปี พุทธศักราช 2524 จากเรื่องชายสามโบสถ์ ทั้งนี้ชื่อของสุพรรษา เนื่องภิรมย์ คนส่วนใหญ่จะรู้จักในฐานะอดีตนางเอกชื่อดัง แต่วันนี้อีกบท ซึ่งเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ คือนักกิจการที่น่าจับตา ด้วยผลงานบุกเบิกไร่องุ่นใกล้เมืองพัทยานามซิลเวอร์เลกซิลเวอร์เลก ให้เป็นอาณาจักรทั้งผลิตและจำหน่ายองุ่นสด ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากองุ่น และล่าสุดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ประจำเมืองพัทยา อย่างไร ก็ตามด้วยผลผลิตที่ได้น่าพอใจ จึงต่อยอดสู่การสร้างไร่องุ่นครบวงจร โดยค่อยๆ ขยายพื้นที่ปลูกองุ่น รวมถึงซื้อที่ดินเพิ่มเติม ถึงปัจจุบัน ไร่องุ่นซิลเวอร์เลก มีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น 1,200 ไร่ ปรับปรุงสภาพแล้ว 400 ไร่ โดยแบ่งเป็นพื้นที่ทำไร่องุ่น 280 ไร่ โดยมูลค่า ที่ดินนั้นรวมกว่า 1,200 อยลสุพรรษา เผยว่าใช้ตังลงทุนกับกิจการนี้ไปแล้วไม่รวมราคาที่ดิน ประมาณ 100 ลบ มีรายได้เข้าไร่ประมาณ 2 ลบต่อเดือน โดยอันดับหนึ่งมาจากการขายน้ำองุ่น ขณะที่มูลค่าประเมินของพื้นที่เวลานี้ถีบตัวสูงถึงกว่า 1 ลิตรต่อไร่ทีเดียว ส่วนแผนในอนาคตข้างหน้านั้นสุพรรษา เผยว่าระยะสั้นได้ปรับปรุงการผลิตน้ำองุ่นให้ได้มาตรฐานอาหารและย่ออย เพื่อบรรจุขวด ส่งร้านอาหารภายในจังหวัดชลบุรี อีกทั้งแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งปลูกดอกทานตะวันสีแดง เพื่อตัดดอกส่งขายโรงแรมต่างๆ ภายในเมืองพัทยา ซึ่งคาดว่าทั้งสองโครงการจะแล้วเสร็จในสิ้นปีนี้ พร้อมกันนี้ยังได้เตรียมทำไวน์องุ่นบรรจุขวดขายด้วย ขณะนี้อยู่ระหว่างทดลองผลิตอยู่